คลิปนี้มาดูวิธีการทำเครื่องตัดหญ้าประหยัดน้ำมันครับ ขั้นตอนแรกก็ถอดหม้อกรองก่อน ถอดฝา Carbaw เอาโล่แรงออก เอาเข็มโล่แรงออก นี่ครับ ทำตามได้เลยครับ ตามภาพ เข็มเดิมๆ จากโรงงานมันจะปรับมาอยู่กึ่งกลาง นี่ครับ อยู่กึ่งกลาง มีทั้งหมด 5 ขีด เดิมๆ ก็อยู่ขีดที่ 3 อยู่ ปรับขึ้นไป 2 ขีด ให้อยู่บนสุด นี่ครับ อยู่บนสุดเลย ถ้าทำไม่เป็นก็ตามภาพเลยครับ ดูไว้ครับ